สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับนี่ก็เป็นขาแว่นตาที่มันหักนะครับผม พอดีเนี่ยตัวแว่นตาเนี่ยมันยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับผมแล้วก็กรอบแว่นเนี่ยก็ยังดีอยู่เลยนะครับผมซึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ยบางคนเนี่ยพอหักเนี่ยก็จะทำการเปลี่ยนใหม่แต่ว่า ตัวขาที่หักเนี่ยมันก็ทำการต่อได้นะครับเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการต่อขาแว่นนะครับให้มันสามารถใช้งานได้ต่อไปโดยที่เราไม่ต้องไปเปลี่ยนใหม่นะครับเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะต้องมาทำการยึดขาที่มันหักเนี่ยให้ต่อพอเป็นแนวยึดติดกันก่อนด้วยการใช้กาวร้อนนะครับผมมาทำการหยอดนะครับพอให้มัน ติดกันก่อน ต่อไปนะครับผมก็จะใช้หัวแร้งนะครับมาเป็นเครื่องมือในการทำงานอีกชิ้นหนึ่งนะครับแต่ว่าตัวหัวแร้งเนี่ยผมจะต้องทำการเปลี่ยนหัวนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการถอด ตัว หัวตัวนี้ออกก่อนนะครับแล้วก็เราจะใช้ ตะปูนะครับ เราก็หาขนาดตะปูเนี่ยที่มันเป็นขนาดใกล้เคียงกับตัวหัวตัวนี้นะครับนี่ แล้วก็เมื่อได้แล้ว เราก็ทำการสวมเข้าไปแล้วก็ทำการขันน็อตให้แน่นเหมือนเดิม ก็ได้เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปผมก็จะใช้ตัวลูกแม็กนะครับผมนี่เราให้เราบีบลูกแม็กนะครับเรากดเข้าไปเลย นะครับเมื่อกดเข้าไปเนี่ยจะมีลูกแม็กที่มันโดนถูกบีบนะครับผม นี่จะเป็นตัวแบบนี้นะครับ เราก็เอาลูกแม็กมาสัก6อันด้วยกัน6ตัวนะครับผมเราบีบ6ตัว ต่อไปนะครับผมก็จะใช้สกอตเทปนะครับมาทำการยึดตัวขาแว่นเนี่ยให้แน่นนะครับเพราะว่าตอนเรายึดกาวร้อนเนี่ยมันยังไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ ต่อไปเราก็จะเอาตัวลูกแม็กนะครับผมวางไปในระหว่างรอยต่อของตัวแว่นกับขาแว่นที่มันหักเนี่ยนะครับผม ให้เราวางตรงกลางแล้วก็เราก็จะใช้ ตัวหัวแร้งนะครับที่เราทำไว้เมื่อกี้นะครับผมมาทำการ จี้เข้าไปเลยนะครับผมเหมือนกับการปั๊มนะครับให้ ตัวลูกแม็กนะครับมันละลายเข้าไปในขาแว่นเลย เราก็ทำด้านในเนี่ยสัก3ตัวนะครับ ต่อไปเราก็จะมาทำการเชื่อมอีกด้านหนึ่งด้านนอกนะครับเชื่อม3ตัวเหมือนกัน ต่อไปเราก็จะใช้มีดคัตเตอร์นะครับมา เก็บตัวส่วนที่มันมีการละลายของตัวขาเนี่ยออกนิดหน่อยนะครับผมมาทำการแต่งให้มันเข้ารูปนะครับ ก็โอเคนะครับเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาลองดูว่ามันใช้งานได้ดีหรือเปล่าก็โอเคอยู่นะครับผม เมื่อซ่อมแล้วก็ แน่นหนามั่นคงเลยนะครับเพราะว่าเราทำการ ยึดโครงนะครับ โดยการปั๊มลูกแม็กเข้าไปเนี่ยให้มันเป็นโครงยึดด้านในนะครับก็แน่นเลยนะครับ แล้วก็ได้แว่นที่มันขาหักเนี่ยกลับมาใช้งานได้แบบเดิมเลยโดยไม่ต้องทำการ ซื้อเปลี่ยนขาแว่นใหม่นะครับผม ก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับอาจจะดูไม่ค่อยสวยงามเหมือนตอนแรกนะครับ แล้วก็ใช้นะครับลูกแม็กนะครับมาเป็นตัวเชื่อม นะครับก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับ เราก็มี ตัวหัวแร้งนะครับผม มาทำการเป็นตัวปั๊มโดยการดัดแปลงหัวแร้งแบบนี้นะครับ เพื่อนๆท่านใดที่เจอปัญหาขาแว่นหักอะไรอย่างเงี้ยก็ลองซ่อมเองแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็โอเคคลิปนี้ขอจบรายละเอียดในการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอขอบพระคุณที่มาติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ